ครับสวัสดีครับพบพ่อกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้ก็มุ่งหน้าขึ้นดอยขึ้นดอยละกา พูดล่ะพี่น้องขึ้นไอ้ภูเขาที่เฮาเหลียวเห็นนะ หลายลูกอยู่เลยพี่น้องไอ้เพื่อสิฮอดไอ้แม่สอดเนาะ เอ้ยอาบน้ำแล้วพี่น้องออกจากปั๊มมาแล้ว กำลังหุงข้าวครับกำลังหุงข้าว <laughs> ข้าวมันไก่มื้อเช้าซื้อไก่ตัวหนึ่งนะครับ กินไม่เบิดกินไม่เบิดก็เลยเอามาอะแดปใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยฟ้องกับงงงเงี้ยๆคือคนเมานี่วะ นี่มันขาดยาบ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอ้ ยาก็คือห่อมานำอยู่นะความดันไขมันก็ได้เนาะ ให้เบิ่งไอ้วิวทิวทัศน์เด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นฮอดขึ้นถึงคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ทางนี้เห็นเด็กน้อยเพิ่นไปโรงเรียนอะไรพี่น้องเลย ผู้ข้าว่าท่านได้จุไอ้นั่นครับเดี๋ยวให้ มันมีด่านข้างหน้านะครับขับเร็วบ่ได้นะครับ ค่อยไปสักก่อนพี่น้องเอ้ย ผมจะถ่ายเงาๆให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าพารำคาญกันเด้อพี่น้องเด้อ เสียงรถอาจสิดังจังหน่อย อัดไก่ใส่หลายนานสุกไปเข้ากันได้ ความหอมครับปกติสุกแล้วครับ10 นาที20 15 20 นาทีนะครับ เทื่อกับสุกแล้วอันนี้อัน เข้าใส่กระป๋องนึ่งไก่ เครื่องขอนโตพี่น้องเลย เมื่อเช้ากินสะโพกกินปีกกินยังไปกันแล้วน้องพี่น้องเฝ้าน้ำเบียก ยามแรงจัดเต็มครับ กินบ่เบิดเสียได้ฮะนี่ บ่มีบทสอบแน่นอนพี่น้องไก่ เป็นเงือกงักงักเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศเอาเด้อพี่น้องเลย แม่สอด75 กิโลแม่ละมาด107แต่ผู้ข้าไปส่งนะบ่อน สะพานบ่อนเฮ็ดใหม่ไว้ท่าน จักบ่อนใดผมก็บ่เคยไป เบ้ยมากล้วยพี่น้องไอ้น้ำว่าวีเบอร์บราน้ำว่าซะแล้ว เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มอัดขึ้นเนินผมสิถ่ายจัก15 นาทีเด้อตัวนี้เนาะ น้ำตกลานสางว่าซั่น ฟังเสียงรถพี่น้องเอ้ยดันขึ้นโพน ของทั้งเบิดนี่34กล่องนะครับ เห็นพระบ่พี่น้องขาวๆพระองค์ใหญ่นะครับ พระมันตั้งอยู่ภูเขานะพี่น้องตชด34นะครับค่ายพระเจ้าตาก ขึ้นแม่สอดแม่สอด เลาะทั่วไทยไปทั่วทีปมือว่างนะก็เล่นน้ำป่าน้ำดงมาพี่น้องไอ้ลัดจากกำแพงเพชร อันนี้ไงสิไปค่ำอยู่แต่ผมว่าสิเข้าไปมันฮอดปั๊มมีวันจอดนอนบ่พูดล่ะ นี่ก็แม่นข้างทางแล้วพี่น้องเลย <laughs> หาจอดน้ำปั๊มดีที่สุดนะครับ เบิ่งวันใดรถเขาจอดหลายๆติดเครื่องได้บ่ติดก็บ่ไหวแล้วมันฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดค่ำ5 โมงกว่ายังฮ้อนได้พี่น้องเลย เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเลย ค่ายทหารพระเจ้าตากครับ คัดใส่ขากล้อง ก็เป็นสั้นๆดึงยึกยังมันภาพมันบ่ได้อรรถรสนะครับ ภาพมันเป็นไหวๆคือน้ำไหลน้ำอย่างนะพี่น้อง ค่ายพระเจ้าตากนะครับนี่ เห็นเขามาซื้อเหล้าขาวผู้ค่าค่าขับรถก็เลยบ่ได้ไอ้นั้นแวะซื้อยาสูบนะครับ เกิดไปย่านมันค่ำแล้วย่านบ่มีบ่อนซื้อห่วยบ่ท่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งคุณยายสู้นะครับ สู้เนินเด้อยายเด้อ ผมสิถ่ายเป็นตอนเป็นตอนเด้อพี่น้องคันเอายาวๆเลยญาติพี่น้องรำคาญนะครับ ญาติพี่น้องเบื่อผมสิลองถ่ายกลางคืนเบิ่งเขาว่ามัน ว่ารุ่นนี้เพิ่นว่าถ่ายกลางคืนแบบแจ้งเพิ่นว่าผมสิลองถ่ายแต่ยามมื้อเช้ามันก็บ่ได้อันนั้นปานใดเนาะพี่น้อง เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มขึ้นโพนฟังเสียงรถพี่น้องเอ้ย นาโบด20 กิโลโอ้ไปอุ้งผาง232ครับ แม่สอดเหลือ70กว่าโลครับ พอดีค่ำไปกินข้าวแรงพุ่นเหรอพี่น้องเอ้ยเข้ากับพวมสีสุก ข้าวแรงยังแม่สอดครับ <laughs> เมื่อคืนกินอยู่เฮือนเมื่อเช้ากินอยู่ แถวไอ้นั่นเนาะพี่น้องเนาะ กินอยู่กำแพงเมื่อเช้า ฮอดด่านนะครับ ด่านตำรวจด่านนายมั่นคงเพิ่นนะครับ คอยไปแล้วเฮาบ่ชินทางนะพี่น้องโอ้มีปั๊มอยู่ตัวนี่ แต่เบิ่งคันมีประตูนี่เพิ่นบ่ให้นอนได้ครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเอากล้องลงจักหน่อยก่อนเดี๋ยวสิหาว่าถ่ายเพิ่น นะครับด่านความมั่นคงเปิดกระจกรถไฟไอ้หน้า ส่องรถคน หัวเชื้อยาบ้าแล้วนี่ <laughs> ถ่ายซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้ได้พี่น้องเขาบ่ให้ตำรวจเขาจับใส่ได้พี่น้องเลยถ้าถ่ายวิวทิวทัศน์จังซี่บ่เป็นหยังพี่น้องเลย ได้แล้วกิโลนึงเหลืออีก71ครับอันนี้ พุ่นละมันสิไปซ่าตอนช่วงขึ้นเขาพุ่นละพี่น้องเลย ได้จัก10กว่านาทีผู้ข้าก็สิตัดถ่ายใหม่นะครับ ถ่ายเป็นตอนโอ้ยงัวพี่น้องงัวหญ้าเขาฝนตกหำพอดีเลยพี่น้องเลย <coughs> แม่สะเรียง ลานบ้านลานสังครับ ข้าจะถ่ายคลิปเลยห่วยน้องพี่น้องใครอยู่ได้ถนนเขา ขยายเลยครับก็คือตะกี้ โอ้ยเปิดแอร์ก่อนพี่น้องฮ้อนแห้ง โอ้ยลาบสารคามมาอยู่ตีนดอยพี่น้องเลย บ่ได้จอดอุดหนุนเด้อยามมื้อแลง ยันเนื้อมันบูด <laughs> ได้จากสุดกับใครอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ จากกักกับซอยจู้จากสุดหนึ่งเนาะ ผมว่าสิใครอยู่ได้ <coughs> ใส่จักกักนึ่งเหล้าขาวแค้นๆแบบ16 16 8บ้านเฮานี่ห้วย อร่อยยังบอกไม่ถูกเลยแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ของแซ่บนะผู้มักได้พี่น้องเอ้ย เริ่มขึ้นโพนแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว สังเกตเสียงรถเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตฟังเสียงรถ กันเสียงเป็ดๆละแม่นละแต่รถบ่ค่อยนักปานใดครับเที่ยวนี้ ซ้ำแล่นรถเป่าเลยพี่น้องเอ้ยโทษ6ใบ เอ้ยโทษ5ใบกับของอีกเลนหนึ่งนะครับ ขึ้นไปทางเทิง โอ้ยทิวทัศน์จังแม่นงามเด้พี่น้องเลย ลูกสาวไผก็บ่ว่างเลยบ่อยากมาจองเป็นดองเป็นเดิงวะเนาะพี่น้องเนาะ ให้หลานชายมาอยู่เทิงดอยนี่มันคือขี้ข้านเห็นนาแท้จังวะ เริ่มหอมแล้ว เข่าก็ได้ สุกเทินหิวแล้ว เที่ยงกับแลงรวมเนาะพี่น้องเนาะ จัดไปพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปวดแขนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย 10 นาทีก็ตัดซะก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดทางในแล้วผมสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ อันนี้ให้เบิ่งทิวทัศน์ซะก่อนพี่น้องเอ้ย เลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ มักกะกดไลค์ ถืกใจกะกดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเอ้ย กดซับหัวข่าหัวเสียงไคให้นำแหน่พี่น้องเอ้ย กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้เพิ่นอยู่ทางบ้านหวา เพิ่นอยากไปเที่ยวไปหยังบ่ได้ไปกะเบิ่งนำผมนี่แหละครับ เบิ่งนำเลาะทั่วไทย เลาะทั่วไทยพาไปนะครับ ป่าหมากกระถิน เขาบ่เลี้ยงแพะเนาะครับ ทางนี้คันเลี้ยงแพะนี่ ดับแนวครับต้นกระถิน เอาครับ คลิปนี้ได้รับความขอบคุณนะครับ จากผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ สวัสดีครับ